สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะทั้งเจ็ดหนุ่ม
ครับผมสวัสดีครับผม Frankthanatsaran ครับ
ครับ เงินอนุภาพครับ
ครับโอมเจตพัฒน์ครับ
ค่ะ
ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะอ่ะเอาเลยค่ะ
สูงบังหน้าโอเค สวัสดีครับ PentorJrp ครับ หรือว่าเป็นต่อ LAZ one ครับผม
ครับ สวัสดีครับผมโอรสกันพลครับหรือว่าออฟโรด LAZ one ครับ
สวัสดีครับ หยางเปชินครับ
ครับ สวัสดีครับ Rewpassakorn ครับ
อ่า
ครับ
อ่ะขอตัวแทนละกันให้ไปต่อรวมแล้วกันนะคะวันนี้มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็นนะผมก็จะมีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์นะกับ Component Club นะครับ ก็จะเป็นมีทั้งเสื้อสเวตเตอร์ เสื้อยืดแขนยาวแขนสั้น แล้วก็มีทั้งกางเกงที่แบบว่าบอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆ แล้วก็มีหมวกอีก
ใช่
แล้วก็คอลเลกชันนี่คือเห็นเป็นแมวตะโกน
คือ เห็นมาแล้วก็รู้สึกว่าตาวาวเป็นประกายเลย เพราะว่าคอลเลคชันใหม่เขาน่ารักมากๆครับ
ใช่
ก็วันนี้มาเจองานก็ยิ่งใหญ่มากทุกคนแบบมีแฟนคลับมารอรับเยอะแยะมากมายไปหมดเลยใช่ตื่นเต้นมากๆครับผม
ครับผม
งั้นมาพูดถึงสไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนในวันนี้หน่อยสิคะอ่ะเริ่มจากแฟรงค์ก่อนเลยวันนี้เป็นไงสไตล์การแต่งตัวของคุณ
อ่าของผมนะครับก็จะเป็นสเวตเตอร์ไหมพรมนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อยืดข้างในครับ แล้วก็กางเกงยีนเขาเรียกว่าอ่าลุคอะไรดีอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนลุคมันจะที่นอนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> แต่เล่นเล่นอ่าก็จะมีอ c เซสซอรี่นะครับมีแหวนมีสร้อยเพื่อแบบเพิ่มความ cool ให้กับเราครับผม
ครับผมของผมก็จะเป็นลุคเอ่อ black and white ครับผมก็ข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดครับ แล้วก็จะมีแจ็คเก็ตสีขาวปิด แล้วก็เป็นเกงขายาวคาโก้ครับผมก็ก็จะเป็นลุคน่าจะเป็นเท่ๆอะครับผมนั่นแหละครับผมครับ
ครับผมผมก็เหมือนพี่กันเลยแค่สลับสี
อ่าง่ายจังเลย
ง่ายเลยเข้าเลยอ๋อไม่ใช่ไม่ของเราก็จะมีแบบความ street หน่อยเพราะเราเป็นกางเกงยีนเป็นอะไรเออแล้วเราก็มีอ c เซสซอรี่เข้ามานิดนึงให้มันดูมีอะไร
ครับครับผมของเป็นต่อก็เป็นเอ่อสเวตเตอร์ไหมพรมครับเน้นความน่ารักสดใส colorful อ่าสีก็จะเป็นสีพาสเทลครับผมให้เน้นความแบบว่าน่ารักเออให้เข้ากับ character แล้วก็เข้ากับงานวันนี้ด้วย
ครับของผมก็เหมือนเป็นต่อเลยครับ เพราะมันเหมือนกันจริงๆแค่สลับสีจริงเหมือนสีสีสีจากผมเป็นต่อตกมาที่เสื้อผมเออครับ
ของผมนะก็มาในแบบเสื้อเชิ้ตนะครับ โดยทับเสื้อทีเชิ้ตจะเรียกทีเชิ้ตใช่ข้างในมันเรียกทีเชิ้ตแล้วก็มาด้วยใส่สตีข้างนอกเพื่อเพิ่มความ cool มากขึ้น
อ่า
ครับก็ของริวก็จะเป็นสเวตเตอร์คล้ายๆกับของเลยครับ แต่จะเป็นมีลายเพิ่มน้องแมว
น้องแมว
ใช่แล้วก็มีหมวกลายขนสัตว์
เออลายขนสัตว์
ก็จะเป็นคิวๆแบบว่า colorful เหมือน
ครับ
หลังจากเมื่อกี้แบบว่าได้เดินดูแล้วเนี่ยแบบว่ามีใครอยากเล็งอะไรเพิ่มไหม
โหเต็มเต็มเลยนะคือเห็นคอลเลคชันใหม่ก็บอกเลยว่าตะโกนว่าเป็น Component
เรียกว่าอยากได้ทุกชิ้น
อยากได้ทุกชิ้น เอาจริงๆ ถ้าใครทุกคนที่สนใจ Component อยากแบบมีลุคเท่ๆ cool ๆแบบพวกเรานะครับ ทุกคนตรงนี้เนี่ยก็สามารถมาได้ที่สยามเซ็นทรัลเอ้ยอะไรวะ
สยาม
สยามเซ็นทรัลว่ะสยามเซ็นเตอร์ ใช่ เพราะว่าที่นี่เป็นที่แรกที่เดียวกับ Component Club นะผม flagship store นะครับ
มาแล้ว
ฝากครบแล้วอ่ะ
ครับ
งั้นงั้นงั้นฝากที่นี่ครบแล้วกันต้องอัปเดตผลงานของพวกคุณแต่ละคนก่อนหน่อยสิว่าแบบตอนนี้แต่ละคนมีผลงานอะไรยังไงบ้างอ่ะเริ่มจากฝั่ง
อ่า
แฟรงค์ก่อน
ผมเหรอโอเค อ่าสำหรับผมตอนนี้นะครับ ก็มีบ้านชายมองครับที่กำลัง on air อยู่นะครับ ทุกวันอาทิตย์ครับเวลาห้าทุ่มครับผมทางช่อง เก้า ครับกด สามสิบ นะครับผมแล้วก็จะมีรายการครับเป็นรายการ Y Star Challenge ครับ ที่รวบรวมมานักแสดงซีรีส์ Y เนี่ยทั้ง สิบสอง คนเลยครับ มาแข่งขันกันครับ แล้วก็ จะมีเกมหลากหลายเกมที่ อ่าไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนครับเรียกเลยว่าไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน บอกเลยว่าน่าติดตามน่าดูแน่นอนครับฝากด้วยนะครับผม ทุกวันศุกร์ครับเวลาห้าทุ่มครับ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
ครับ
อ่าครับผม
เอาลองลอง
ครับ
มา
ส่วนของของเงินนะครับก็เอ่อมีซีรีส์รักไม่รู้ภาษาครับก็ on ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับผมเอ่อทุกๆวันเสาร์ครับเวลาสามทุ่มสิบห้านะครับผมก็
เปลี่ยนอัปเดตแล้วพี่เป็นสามทุ่มครึ่ง
อ้าว
สามทุ่มครึ่งเหรอโอเคสามทุ่มครึ่งครับขอไปครับผม
<laughs> ไม่เตือนเพื่อนอ่ะ
นั่นแหละเออทำไมไม่บอกอ่ะ
เอานึกว่าทุกคนรู้แล้วผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
โอเคโอเคโอเค นั่นแหละครับก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
โอเค ก็ของผมก็รักไม่รู้ภาษาเหมือนกันนะครับผมผลงานตอนนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่ง
ครับ
ครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ ทู ไอ ดี นะครับ
ครับผมของเป็นต่อนะครับ
อืม
ก็หลักๆมี solo single ของตัวเองครับผม ชื่อเพลงว่า Shot Feel แรงไปไหม สามารถติดตามดู เอ็ม วี ได้ผ่านทาง YouTube Insight Entertainment แล้วก็ Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม แล้วก็นอกจากนี้ยังมีผลงานการแสดงอีก สอง เรื่องครับผม เพิ่งปิดกล้องไปคือใครในกระจกกับเพราะเธอคือรักแรกยังไงฝากติดตามช่องทาง Official นะครับ ว่าจะมีการ on air ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมก็สำหรับล้วนนะครับ ก็มีซีรีส์เราไม่รู้ภาษานะครับผมอย่างที่บอกไปสามทุ่มครึ่งนะผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูย้อนหลังทาง ทู ไอ ดี แล้วก็ for international for international fan นะผมเอ่อ you can watch on เอ่อ iQIYI นะครับผมแล้วก็มีซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ซีรีส์สิละคร Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันนะครับผมวันเสาร์เหมือนกันนะครับผมฝากด้วยนะครับ แล้วก็มีผลงานเพลงเดี่ยวด้วย มีมีทั้งเพลงคู่เพลงเดี่ยวก็คือเพลงรักไม่รู้ภาษานะครับผมที่ร้องกับพี่ต้าอู่แล้วก็มีเพลงเดี่ยวด้วยที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ เออเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวรอปล่อยพี่ต้าอู่ปล่อยไปแล้วเดี๋ยวรออัพโหลดนะครับผมแล้วก็ฝาก last one ไว้ด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้มีผลงานใหม่เพิ่มแต่ว่าอยากให้ทุกคนไปดูใช
เนี่ยมีอีเวนต์มีงานติด่ตาม
อยากให้ไปติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมก็ตอนนี้กำลังถ่ายซีรีส์เรื่อง Homeroom ยี่สิบเก้าตกประกันนะครับ ก็จะเป็น ทู ไอ ดี Original นะครับ ก็ติดตามกันได้ครับ เพราะตอนนี้ยังพูดเยอะไม่ได้ครับ
โอเคครับ
อ่าครับของริวก็จะเป็นซีรีส์เป็นโปรเจกต์ My Universe นะครับที่ อ่าตอนของริวเนี่ยจะเป็นตอนที่ แปด นะครับ ชื่อเรื่อง Fake Love รักหลอกเลยหลอกนะละครับ จะฉายอยู่ในช่องอมรินทร์แล้วก็อ่าแอปพลิเคชัน iQIYI ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
อ่าแอปเดียวกัน
ค่ะขอบคุณทั้งเจ็ดหนุ่มมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ